ตัวจิ๋วแต่เย็นจัดประหยัดไฟเบอร์ 5 ต้อง แอร์อามีน่า WHV Inverter แอร์ใหม่ของปี 2022 นี้เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมและก็ทีมงาน AirService กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะนำข้อมูลดีๆของ แอร์อามีน่า รุ่น WHV Series เป็น Air Inverter ประหยัดไฟเบอร์ 5 แต่แบบไม่มีดาวนะครับ เป็นตัวที่ถูกมากๆ แล้วก็ตัวเล็กมากๆ เหมาะสำหรับคอนโดหรือบ้านที่มีพื้นที่แคบๆนะครับ และจำเป็นต้องติดแอร์นะครับ รุ่นนี้จะเหมาะมากๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะติดใหม่หรือว่าจะถอดของเก่าเพื่อติดตัวนี้เข้าไปนะครับ รับรองว่าถึงตัวจะเล็กแต่ความเย็นเนี่ยเท่ากับตัวใหญ่ๆได้เลยนะครับ จะมีข้อมูลอะไรดีๆ จะมีขนาดเท่าไหร่ที่เขาบอกว่าตัวเล็กมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน แต่อย่าลืมนะครับ กด Subscribe Like Share เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราไปดูกันมาครับว่ารุ่นนี้มีฟีเจอร์อะไรดีๆ เด่นๆ แล้วก็ตัวจะเล็กขนาดไหน และมีขนาด BTU เท่าไหร่บ้างนะครับ ไปดูกันครับ
AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
เดี๋ยวเรามาเริ่มจากที่ตัว body ก่อนดีกว่าครับสำหรับตัว body รุ่นนี้นะครับ ตัว amena นะครับจะเป็นสีขาวล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ amena อยู่ตรงกลางนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะมีคำว่า inverter อยู่ ส่วนฝั่งขวาก็จะมีฉลากเบอร์ 5 ประหยัดไฟเบอร์ 5 นะครับ แต่เห็นไหมสีแดงๆนี้คือเขาจะไม่มีดาวนะครับ ส่วนตัวด้านบนของตัวแอร์นะครับ เหมือนจะมีแถบคาดสีเงินเงินทำให้ดูเรียบหรูดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ ก็จะแตกต่างจากรุ่นก่อนๆที่อามีน่าเคยทำมานะครับ ก็ถือว่าดีไซน์มาได้ดีทีเดียว แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักครับ ประเด็นหลักของเขาที่เขาบอกว่าตัวเล็กมากๆ เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีนึงนะครับมาดูกันครับ เริ่มต้นความเย็นสบายกับค่าไฟนิดเดียวด้วยเครื่องปรับอากาศ amena WHV Series ระบบ inverter ประหยัดไฟเบอร์ 5 นี่นะครับ ตัวโมเดลนะครับก็จะมีทั้งหมด 4 ขนาดนะครับ 4 ไซส์นะครับ ตั้งแต่ 9,000 BTU 13,000 BTU 18,000 BTU 25,000 BTU นะครับ ส่วนขนาดของตัวแอร์จะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ฟีเจอร์กันดีกว่าครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบติดผนังนะครับ inverter นะครับ สารทำความเย็นตั้งแต่ 9,000 จนถึง 25,000 BTU นะครับ มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 นะครับ ตามมาตรฐานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต แล้วก็มีมอก. 2134 นะครับ มีแผ่นฟิลเตอร์กรองฝุ่นชนิดตะแกรงพลาสติกนะครับ สามารถทำความสะอาดได้ แล้วก็ยังมี HEPA Filter นะครับ แล้วก็ Silver Ion Filter ตัว HEPA Filter นะครับ จะช่วยกรองฝุ่น PM 2.5 ส่วนแผ่นฟอกอากาศ Silver Ion นะครับ จะช่วยยับยั้งแบคทีเรีย ก็คือสามารถกรองทั้งฝุ่น PM 2.5 ได้ แล้วก็ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย แล้วก็ยังมีแผ่นกรองที่กรองฝุ่นอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับ ก็ถือว่า ราคาแบบนี้ให้ฟีเจอร์มาแบบนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับ และรุ่นนี้นะครับก็ควบคุมการทำงานด้วยรีโมทคอนโทรลแบบไร้สายนะครับ ซึ่งหลายๆยี่ห้อก็น่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็มีตัวเครื่องนะครับจะแสดงอุณหภูมิที่ตั้งไว้พร้อมสัญลักษณ์การทำงานต่างๆ ให้เราเห็นนะครับ จะได้เวลาเราเปิดโหมดอะไรอยู่จะได้ไม่งงนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เขาบอกว่ารับประกันคอมเพรสเซอร์ 10 ปี รับประกันอะไหล่ 2 ปีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูการทำงานรีโมทกันมานะครับ ว่าสามารถสั่งการอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกที่เขาชูเลยนะครับก็คือเขามีระบบ auto swing 4ทิศทางนะครับเพราะว่ารุ่นปกติถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆนะครับ ที่เป็นตัว inverter แบบไม่มีดาวจะสวิงได้แค่ขึ้นลงนะครับแต่รุ่นนี้จะสามารถสวิงได้ 4 ทิศทางนะครับ ทั้งขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาด้วยนะครับ โดยการสั่งงานผ่านรีโมทแล้วก็สามารถปรับแรงลมได้ 3 ระดับมี High Medium Low แล้วก็ยังมี auto ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเร่งความเย็นด้วยโหมดเทอร์โบนะครับ ก็สามารถเร่งความเย็นเวลาที่อากาศร้อนจัดๆ เวลาเราเข้ามาปุ๊บเรากดเทอร์โบเข้าไปปุ๊บไม่เกิน 5 นาที 10 นาทีเย็นเหมือนเราเปิดมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วเลยนะครับ และรุ่นนี้ก็มีระบบ mute นะครับ คือเสียงลมจะเงียบมากๆ ที่เขาชูขึ้นมาเลยนะครับและรุ่นนี้นะครับตัว WHV เนี่ยนะครับ เครื่อง fan coil unit นะครับเขาบอกว่าถูกออกแบบให้ง่ายต่อการตรวจเช็ค สามารถตรวจเช็คเปลี่ยนแผง control โดยไม่ต้องถอดฝาหน้า ซึ่งผมต้องบอกเลยนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆนะครับ เวลาสมมุติว่าแผงมีปัญหาหรือ ตัวแอร์มีปัญหานะครับ อาจจะต้องแกะทั้งหน้ากากออกมาเลยนะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยเพียงแค่คุณเปิดหน้ากากขึ้นมา แล้วก็ ถอดน็อตฝั่งขวาตัวเดียวนะครับออกมา คุณก็จะสามารถเห็นแผงวงจร สามารถปรับเปลี่ยนซ่อมแซมแก้ไขได้อย่างง่ายดายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวคอยล์ร้อนบ้างนะครับ ตัวคอยล์ร้อนนะครับเขาบอกว่าตัวทั้งคอยล์ร้อนและคอยล์เย็นเลยนะครับทำจากทองแดงมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ ทนต่อการกัดกร่อน ทนความร้อน ทนทุกสภาวะง่ายต่อการบำรุงรักษานะครับ ซึ่งหลายๆ คนก็กังวลเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยเป็นคอยล์มีเนียมเนี่ยแล้วก็เคยมีปัญหารั่วบ่อยรั่วง่ายนะครับ รุ่นนี้จะเป็นทองแดงไม่ใช่แค่รุ่นนี้นะครับ แอร์อามีน่าทุกรุ่นจะเป็นคอยล์ทองแดงทั้งหมด และที่ผมบอกครับรุ่นนี้ตัวจิ๋วครับแต่เย็นจัดมากๆ แต่อยากจะรู้แล้วครับว่าตัวจิ๋วเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่ารุ่นนี้จะมีค่า SER เท่าไหร่ แล้วก็จะมีขนาดตัวเท่าไหร่นะครับ โดยที่ผมจะขอเริ่มจากขนาดแรกเลยนะครับ นั่นก็คือ 9,000 BTU นะครับ รหัสคือ 09 นะ BTU เต็มๆ จะอยู่ที่ 9,000 BTU เต็มๆ นะครับ ค่า SER จะอยู่ที่ 16.12 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับ นี่ ตัวชุดคอยล์เย็นนะครับ ขนาดที่เขาบอกว่าเล็กนะครับ จะมีขนาดความสูงเพียงแค่ 25 เซนติเมตร ความกว้าง 77.7 แล้วก็ความลึกเนี่ย 20.1 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าตัว 25 เซนติเมตรเนี่ยข้อดีของมันนะครับสำหรับหลายๆคอนโดที่ผมเจอมานะครับเขาจะมีพื้นที่ในการติดตั้งค่อนข้างที่จะเตี้ยมากๆนะครับ บางทีอาจจะอยู่แค่ประมาณ 30 เซนหรือ 31 เซนเท่านั้นนะครับ แล้วพอถ้าเป็นแอร์รุ่นอื่นๆนะครับ ตัวความสูงของแอร์รุ่นอื่นเนี่ย จะอยู่ประมาณ 28-29 นะครับ พอติดตั้งไปบางทีนะครับ ตัวการ return แอร์กลับมาและการ flow ของลมเนี่ยพื้นที่ข้างบนมันน้อยเกินไปนะครับ ก็เลยทำให้การกระจายของลมและการ flow ของแอร์เนี่ยอาจจะได้ประสิทธิภาพที่ไม่มากพอนะครับ แถมตัวใหญ่ๆนะครับ ผมเจอมานักต่อนักแล้วครับ ที่เวลาติดตั้งไปปุ๊บสักพักหนึ่งน้ำจะหยด เพราะว่าพื้นที่ติดตั้งมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับทำให้ตัวด้านหลังท่อน้ำทิ้งเนี่ยเวลาเขาติดตั้งเนี่ยท่อมันจะกลายเป็นเกยขึ้นไปนะครับทำให้ตกท้องช้าง เวลาน้ำไหลเนี่ยมันก็จะ flow ออกไปข้างนอกไม่สะดวกนะครับ ก็จะทำให้เกิดการอุดตันของน้ำทำให้น้ำหยดได้ง่ายนะครับ รุ่นนี้เขาเลยพัฒนาให้มันเล็กลงเหลือเพียงแค่ 25 เซนเท่านั้นทำให้ติดตั้งง่าย แล้วก็ทำให้การ flow ของน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ว่าก็อยู่ที่การติดตั้งของช่างด้วยนะครับ ถ้าติดตั้งไม่ดีก็น้ำก็หยดเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวคอยล์ร้อนกันบ้างครับ ชุดคอยล์ร้อนนะครับจะอยู่ที่ 49.8 คูณ 78.7 คูณ 29 เซนติเมตรนะครับสำหรับตัว 9,000 BTU นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ขนาดต่อมานะครับ นั่นก็คือตัว 12,000 BTU นะครับ ตัวรุ่นเนี่ยจะเป็น 13 นะครับ แต่ว่าตัว BTU เต็มๆเนี่ยจะอยู่ที่ 12,000 BTU ค่า SER จะอยู่ที่ 15.64 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับสำหรับชุดคอยล์เย็นนะครับ จะมีขนาดเท่ากับตัว 9,000 BTU เลย ก็คือ 25 คูณ 77.7 คูณ 20.1 เซนติเมตร นั่นแปลว่าบางคอนโดที่จำเป็นจะต้องใช้รุ่นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อย่างเช่นตัว 12,000 BTU เนี่ย ก็มีขนาดเท่ากันนะครับ ก็สามารถติดในพื้นที่แคบๆ เตี้ยๆ ได้นะครับ ส่วนชุดคอยล์ร้อนก็มีขนาดเดียวกันกับตัว 9,000 BTU นะครับ ที่ 49.8 คูณ 78.7 คูณ 29 เซนติเมตรนะครับ และต่อมามาดูกันที่ขนาด 18,000 BTU นะครับ รหัส 18 นะครับ BTU เต็มๆก็จะอยู่ที่ 18,000 BTU เต็มๆเลยนะครับ ไม่มีหักทอนอะไรทั้งสิ้นนะครับสำหรับ Air AMENA ค่า SER จะอยู่ที่ 17.02 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับ รุ่นนี้ขนาดตัวนะครับจะอยู่ที่ 29.4 คูณ 91 คูณ 20.6 เซนติเมตรนะครับ ขนาดก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่ผมถือว่าความสูง 29.4 เนี่ยก็ยังถือว่าเตี้ยอยู่นะครับ ส่วนชุดคอยล์ร้อนนะครับ จะอยู่ที่ 54.9 คูณ 79.5 คูณ 30.5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็มาดูกันที่ขนาดสุดท้ายนั่นก็คือ 25,000 BTU เป็นรหัส 25 เลยนะครับ ก็คือ 25 นะ BTU เต็มๆนะครับ ก็อยู่ที่ 25,000 BTU เลย ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้ 25,000 BTU จะได้ BTU เต็มๆนะครับ หลายๆ ยี่ห้อ ถ้าเป็น inverter เนี่ย พอเป็นรุ่นที่มันใหญ่ขึ้นมาเนี่ย BTU บางทีมันอาจจะอยู่แค่ 20,000 ต้นๆ ไม่ถึง 25,000 24,000 ดีนะครับ แต่รุ่นนี้เขาให้ BTU มาเต็มๆนะครับผม ดีมากๆ แล้วก็ค่า SER นะครับ จะอยู่ที่ 15.90 BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับ สำหรับขนาดตัวนะครับจะอยู่ที่ 31.5 คูณ 101 คูณ 22 เซนติเมตร ก็ยังดูเล็กสำหรับแอร์ใหญ่ๆอยู่นะ สำหรับชุดคอยล์ร้อนนะครับจะอยู่ที่ 60.2 คูณ 85.3 คูณ 34.9 เซนติเมตรนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Air WHV Series ของ AMENA Air ใหม่ของปี 2022 นะครับ รุ่นนี้ที่เขาบอกว่าตัวจิ๋วจิ๋วจริงๆ ผมว่าเหมาะสำหรับคอนโด และก็พื้นที่แคบๆมากๆสำหรับใครที่มีแอร์เก่าอยู่ตามคอนโด หรือว่าพื้นที่แคบๆ แล้วมีปัญหาเรื่องน้ำหยดนะครับ ผมเชื่อว่ารุ่นนี้น่าจะได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่า AMENA น่าจะตอบโจทย์ลูกค้าที่เป็นคอนโดได้ค่อนข้างดีมากๆเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบรุ่นนี้และอยากจะรู้รุ่นนี้ อยากจะรู้ข้อมูลที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ สามารถเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของ amena เลยนะครับ ที่ www.amina-air.com นะครับ หรืออยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามจากตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศนะครับ หรือจะเข้าไปดูตัวแทนจำหน่ายจากที่เว็บไซต์ www.amina-air.com ได้เช่นเดียวกันนะครับ และสำหรับคนที่อยากรู้ราคานะครับ คุณสามารถไปสอบถามที่ตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะครับ น่าจะได้ราคาที่เป็นราคาตัวแทนจำหน่ายนะครับ หรือว่าจะไปที่เว็บไซต์ www.amina-air.com เพื่อสอบถามราคา หรือจะโทรไปสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 025171000 โทรสอบถาม call center ของ Air Amena โดยตรงเลยได้นะครับผม แล้วก็ฝากกันไว้เช่นเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากได้ช่างใกล้บ้านนะครับ คุณสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอป AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ วันนี้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับ อาจจะมีช่างแอร์ดีๆอยู่ใกล้บ้านคุณโดยที่คุณไม่รู้ก็ได้นะครับ ยังไงก็ลองโหลดมาใช้ดูนะครับ และก่อนที่จะจากกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ Subscribe Like แชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนำเสนอสิ่งดีๆอย่างนี้ให้ทุกคนต่อไปนะครับแล้วคลิปนี้ก็คงจะต้องจบเพียงแค่นี้ครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
คุณเคยไหม อยากจะหาร้านแอร์ แต่หายากเหลือเกิน